เช้านี้นะครับได้ มีโอกาสทดสอบตัว ดับอาร์คนะครับ ของคุณศักดิ์นิวัติจังหวัดแพร่ โดยเราทำการต่อโหลด กับ หม้อเตาไฟฟ้าแบบขดลวดนะครับ กำลังวัตต์ 950 วัตต์ 220 โวลต์ แรงดัน DC จากแผงตอนนี้มา 200 กว่าโวลต์นะครับ มีอย่างอื่นใช้ร่วมด้วย 10 กว่าแอมป์ 2,000 กว่าวัตต์ แต่ตัวนี้ใช้จริงๆเนี่ย นะครับ เหลือแค่ 2 แอมป์ นี่ 2 แอมป์ 2 แอมป์ก็ที่แรงดัน 200 โวลต์ก็ 400 กว่าวัตต์ เพราะนั้นหายไปครึ่งหนึ่งหายไปครึ่งเพราะอะไรครับ เพราะว่าตัวดับอาร์คเนี่ย ถ้าไฟเข้า 200 กว่า ก็จะออกมาแค่ 100 กว่านะครับ ก็คือตอนนี้แรงดันออกมาที่ 110 โวลต์โดยประมาณ นะครับ หายไปครึ่งหนึ่งเพราะว่าเขาจะต้อง processing นะครับ สลับขึ้นสลับลง ก็คือลักษณะเหมือนกับ modify sine wave แต่ arc มีไหม arc ไม่มีฮะนี่ฮะ อันนี้ดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวจะซูมเข้าไป เห็นไหม on off นะฮะ on off ไม่มี arc นี่ครับ ไม่มี arc เลย ก็ถือว่า ใช้ได้ในระดับหนึ่ง แต่แรงดันหายไปครึ่งหนึ่ง เพราะนั้นไอ้เตาพวกนี้ก็จะร้อนช้าลง แทนที่จะเป็นวัตต์เต็มที่ 950 วัตต์ก็จะเหลือ 400 กว่าวัตต์เพราะหายไปครึ่งหนึ่ง นะครับหม้อหุงข้าวก็ใช้งานได้ พวกตระกูลเตาขดลวด ได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหม้อไฟกระทะไฟฟ้า เตาขดลวด การต้มน้ำ นะเตาติ้งนะครับ หรือแม้กระทั่งเตารีดใช้ได้หมดเพียงแต่ว่าแรงดันหายไปครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าเป็นเตาเหนี่ยวนำไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้ เตาเหนี่ยวนำใช้กับ DC โดยตรงได้เลยนะครับ อันนี้ก็มาทดสอบกันขอบคุณที่รับชม DC Direct